สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรวันนี้เดี๋ยวเรา พอดีมาสาวดอยย้ายกระถางเมื่อเช้าก็ย้ายไปทีหนึ่งแล้วแหละย้ายนกคุ้มกับอะไร ทีแรกก็ถ่ายคลิปไปแล้วแต่ว่าลบทิ้งไปมันไม่โอเคเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องสาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมไป ดูช่องเล็กช่องน้อยให้เพื่อให้เพื่อนช่วยเพื่อนทำบุญง่ายๆด้วยปลายนิ้วด้วยนะคะ ดูทุกทุกช่องทั้งช่องไม่ได้เตรียมพร้อม เดี๋ยวมาขูดดูนี้เลยก็แล้วกันนะเอามีดนี่แหละขูด อืม ไม่ใช่อันนี้ตอนนี้สาวดอยแค่ แค่เอามาปลูกเพาะไว้ตอนนี้มันอยู่มันอยู่ในดินมันยังไม่ได้อยู่ในกระถางไง มันอยู่ในอะไรน้ำคุเนี่ย กระถางไอ้กะละมังแตกเก่าๆสาวดอยตอนนั้นสาวดอยเอามานี้ไว้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้ามันอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวสาวดอยก็จะได้ย้ายแล้วแหละ เออ ดูสิมันมีไข่ไหมโอ้โหลากไปยาวเลยอะ เอาลากออกไป งั้นเดี๋ยวเรามายกดู อ้าวยกขึ้นมาแล้วนะคะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะดูว่าเราพอจะแยก หรือจะปล่อยให้มันแตกหน่อแตกกอของมันเอง ต่อไปก่อน ไม่ใช่อะไรเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มันมีไข่หรือยังไข่ อ๋อไข่ยังไม่ลงนะคะแต่มันมันมีแต่ราก รากของมันนี้ รากอันนี้มันก็เตรียมที่จะแตกหน่อแตกกอแตกอะไรใหม่เนาะ ทีนี้เดี๋ยวสาวดอยจะลอง สาวดอยชอบทดลองไม่ใช่อะไรหรอก ส่วน ส่วนอันนี้ไอ้ไอ้ต้นหลักต้นหลักนี่เดี๋ยวเราจะแยกปลูกละ แต่ว่าไอ้ต้นรองของมันเนี่ยเดี๋ยวสาวดอยก็จะฝังไว้ที่เดิมก่อน อ่ะฝังไว้ที่เดิมนะ เดี๋ยวสาวดอยจะลอง ต้องทดลองแล้วก็เสี่ยงนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมเห็นรากอันนี้เหมือนไหม เดี๋ยวสาวดอยจะลองลองดูนะ อืม นี่ ปลูกอันนี้ต่อ แล้วทีนี้ เวลาปลูก เดี๋ยวเวลาอันนี้เราจะปลูกต่อนี่เอาโยนลงน้ำ แล้วตัวนี้เราก็ต้องแช่น้ำนะตรงปากแผลมันนี่แช่น้ำนิดนึง ไม่ใช่อะไรหรอกแช่ไว้ให้ให้ยางมันออก เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราก็ใส่พรมน้ำมานิดนึง แช่น้ำไว้ให้ยางให้ยางมันให้ยางมันยุบ อันนี้ก็แบบชาวบ้านนะบางทีไม่ต้องแช่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวสาวดอยก็เอาลงฝัง เอาฝังในดินต่อ แล้วก็โกบไว้เบาๆ แค่นี้ไม่มีอะไรเยอะ เนาะ เอาละค่ะมาเดี๋ยวเราจะมาปลูกบอนหน้าม้ากัน ไอ้ต้นแม่ของมันนี่ ตอนนี้วันนี้สาวดอยใช้ <coughs> กระถาง กระถางกระถางไอเดียป้านิดนี่แหละแต่ว่าวันใบนี้เราจะไม่ทาสีละ ทาไม่ทันละเดี๋ยวลองใช้แบบธรรมชาติดู อ่ะอันนี้ต้นแม่ที่เราเอามาแช่น้ำเสร็จแล้วเนาะ นี่รากเน่าๆเอาออกเห็นไหมรากยังยั่วเยะอยู่เลย เมื่อกี้ที่เราตัดเราตัดไอ้นี่มันออกเห็นไหมตัดเอาไปปลูกไปไปชำไว้ไปปลูกไว้ข้างในอันนี้ อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เนี่ย สาวดอยก็ขุดทำหลุมไว้ละ ข้างล่างของกระถางนี่สาวดอยจะเอาหินหินเล็กหินน้อยพวกนี้แล้วก็ทรายเอารองไว้ข้างล่างนะ เพื่อไม่ให้ดินมันลงไปอัดแน่นอยู่ข้างล่าง เราก็จะอันนี้โอ้อะทำหลุมไว้กว้างๆหน่อยหลุมข้างล่างนี่ ตอนนี้สาวดอยก็พรมน้ำจนเปียกแฉะเลยนะ แล้วก็อ่ะของเอารากลงไป เอาเอาลึกๆหน่อยเนาะ ให้ให้ให้มันอยู่ลึกๆหน่อย เพราะว่าไอ้อันนี้ก็ เดี๋ยวนะขออีกนิดนึงก่อน อ่ะเอาลงไป สาวดอยจะปลูกแบบง่ายๆนะจะไม่พิถีพิถันคือปลูกแบบวิถีชาวดอยที่เขาปลูกปลูกต้นไม้ทั่วไปนั่นแหละ เพราะว่าสาวดอยไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรมากมาย ก็นี่ตามนี้ นี่เห็นไหม ตอนนี้ตอนนี้กำลังออกดอกสองดอกนะ แล้วทีนี้ดินดินที่ไปเอามาเมื่อกี้ตักใส่ถุงมาเลย อุ้ยขี้เกียจหากระถงกระถาง นี่ดินที่เหลือ ก็เอามาโรยข้างบน มีใบใบไม้แห้งใบมะยมด้วยอะ ช่วงนี้ มานั่ง วิถีบ้านๆของสาวดอยหาปลูกต้นไม้เล่นก่อน ทอผ้านั่งทอผ้าไม่ไหวแล้วทอผ้าปวดเอว ปวดหลังปวดเอวก็เบรกมาหาปลูกต้นไม้ปลูกว่านปลูกโน่นปลูกนี่ เนาะ นี่ ชุ่มฉ่ำ แล้วก็ปลูกแค่นี้แหละง่ายๆไม่ต้องเยอะ แล้วเมื่อเช้านี้ก็ลองชำ ลองชำดูอย่างเงี้ย ชำใบกวักมรกต นะไม่เห็นอะไกล เห็นไม่ชัดไม่เป็นไรเนาะอ่ะ พอเราดินโปะเสร็จแล้วก็พรมน้ำอีกนิดหนึ่งพรมให้ละพรมน้ำเพื่ออะไรเห็น แถวบ้านก็บอกว่าเวลาปลูกอะไรนะปลูกเสร็จปลูกเสร็จแล้วให้พรมน้ำหน่อยหนึ่งนะ เขาบอกว่าพรมพรมน้ำให้รากมันติด เป็นเป็นเคล็ดหรือเป็นอะไรหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ทำไปเนาะ อะไรก็ดีหมดนั่นแหละที่เขาคนเฒ่าคนแก่เขาสอนมา นี่เมื่อเช้าเมื่อเช้าที่เสาดอยได้ย้ายมากระถางก็ได้มา นี่นะไม่รู้ว่ามันมืดหรือเปล่าอ่ะเพื่อนมืดไหมคะ มืดไหม นี่ นกคุ้ม ว่านกคุ้มได้อยู่ในกระถางใหม่แล้ว นี่ อันนี้ก็ต้นหุ้ม ต้นหุ้มนี่กระถางมันจะเอียงหน่อยนะ กระถางจะเอียงหน่อยเพราะว่า เมื่อเช้าเออเดี๋ยวค่อยจัดใหม่ก็ไม่เป็นไรอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยจัดใหม่ อันนี้ต้นขอดใบมันจะขอดขอดเห็นไหม เขาเรียกขอดเงินขอดทองก็นั่นแหละ <laughs> นี่ก็รวยไม่เลิกค่ะ รวยอะไรไม่รู้นะรวยศีลรวยธรรมรวยบุญรวยกุศลก็แล้วกันเนาะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็มาให้ดูกันพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะค่อยขยายบอนสีนู่นบอนสีรอให้ได้กระถางก่อนตอนนี้กระถางมันมีอยู่ ได้มาแล้ว จากปูนยี่สิบบาทแรกได้หกใบ ตอนนี้เมื่อวานนี้ไปซื้อมาใหม่กระสอบหนึ่งซื้อเป็นกระสอบซะเลยเพราะจะทำเดี๋ยวก็จะทำต่ออีกแล้วเนี่ย เมื่อวานก็ทำเพิ่มก็ได้สามใบ กำลังอยู่ตัวเดี๋ยวก็จะทำอันใหม่ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ ขอให้โชคดีมีสุข ใครสนใจก็ทักมานะคะเดี๋ยวถ้ามีหัวเดี๋ยวก็แบ่งให้ เดี๋ยวส่งให้ถึงที่แต่ถ้าเป็นต้นอย่างนี้ต้องมาเอาเองนะคะยกเว้นถ้าว่าถ้าเป็นหัวก็ส่งไปรษณีย์ได้ ส่งให้ฟรีออกค่าอันนี้เอาเอง <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ